น้ำมันก็กลายเป็นของเอกชน ไฟฟ้าวันนี้ผลิตเอง มันตะแบงไม่ผลิต
อืม
มันไปให้เอกชนผลิต แล้วก็ให้พวกเรามาแบกรับภาระ โรงงานที่ไม่ได้เดินเครื่องการผลิตเป็นค่า เอฟ ที ให้พวกเราจ่าย มันขายกันไปหมดแล้วสมบัติชาติที่กำไร
อือฮึ
เวทีนี้ก็พูดกันอยู่บ่อยๆครับ มันปล่อยให้สินค้า มันปล่อยให้บริการต่างๆที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยเหลือแต่ของขาดทุน
อืม
ของอันไหนเจ๊ง เอกชนไม่เอา มันเก็บเอาไว้
อืม
ไอ้ของกำไรกำไร มันให้เอกชนไปทำมาหากินหมด
ค่ะ
อ้างความขี้เกียจ อ้างสันหลังยาว
อืม
อ้างทุกอย่างที่ไม่ต้องทำเองแล้วเก็บค่าตรงเฉยๆ
อือฮึ
มีหน่วยงานเอาไว้บังคับใช้กฎหมายไว้รีดทรัพย์รีดสวย ให้เอกชน พวกญาติพ่อญาติแม่มันแค่นั้นเอง
ค่ะ
ใช่ไหม ใครเส้นใหญ่ก็ได้ไปครับสัมปทานต่อไปทางด่วน สร้างใหม่ๆรัฐบาลเก็บตังเอง อยู่ไปสักพักหนึ่งพอเริ่มกำไร
อืม
มันก็ไปทอนโน่นทอนนี่กันให้เอกชนมานั่งเก็บอีกนั่นแหละ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้ผืนแผ่นดินไทยแท้ๆ
ค่ะ
แต่เราใช้ทรัพยากรร่วมกันไม่ได้ มันกลายเป็นการสัมปทานให้เอกชนกันหมด
อืม
ทั้งที่รัฐก็มีปัญญาในการทำได้หลายเรื่องนะครับ แต่ไม่ทำ
อืม
เลือกเสือกจะทำกันเฉพาะของเจ๊งๆ โครงการเจ๊งๆดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดไม่มีปปช ไม่มีธนาคารแห่งประเทศไทยคอยยับยั้งเอาไว้นะครับ
โอ้ยออกกู้เงินไปแล้ว
คอยเตือนเนี่ยนะ กู้เงินไปแล้ว แล้วมันก็สันดานอีก
อืม
อ้างวิกฤตใช้อำนาจตามกฎหมาย ขึ้นลงดอกเบี้ยตามอำเภอใจ
อืม อืม